มื้อเช้าที่เกาะล้านซีวิวนะครับ เขาจะมีให้เลือกนะครับ เป็น ขนมปังไข่ดาวเม็ดฟักนะครับ หรือ เป็นข้าวต้มทะเลอย่างนี้นะครับ อันนี้
ปลาหมึกสด
หมึกที่ได้เมื่อคืนนะครับ หมึกต้มน้ำดำนะครับ
เอาเอาใส่ เอาเอาใส่ให้มันอุ่น เพราะมันแข็ง
ก็เอามาใส่ข้าวต้มกินด้วยนะครับ เดี๋ยวลองชิมครับ เฮ้ยพอแล้ว
เฮ้ยกินไม่หมดอยู่แล้ว โอเค มันกลางหน่อย จะทำให้มันอุ่น
อ๋อ มีทั้งกุ้งนะครับ
กูเอาก่อน
ทั้งปลาหมึกนะครับ
น้องมีอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อน ชิมน้ำซุปก่อนนะ
ทายของคนนะโอเค
อืม
งานการงานสร้าง
อร่อยครับ โล่งคอเลยครับ อืม กินร้อนๆโล่งคอครับ เดี๋ยวดู ดูไข่ปลาหมึกนะครับ เคยเห็นแต่เป็นไข่ที่เป็นก้อนเดียวแล้วใหญ่ๆนะครับ อันนี้เป็น เหมือนไข่ปลาครับ เล็กๆเล็กๆกินแล้วอร่อยหวานมากนะครับ เดี๋ยวชมพู่ชิมให้ดูครับ เป็นไง
อร่อยมากเลยค่ะ
หวานไหม เคยเห็นนะครับ ไข่ปลาหมึกเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ <coughs> อืม หมึกสดมากครับ สุดยอดครับ หวาน มีกลิ่นของปลาหมึกรุนแรงนะครับแต่มันไม่คาวนะครับ กินไปด้วย ดูวิวทะเลไปด้วยนะครับ